การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย รุ่นที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหินเพิง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน นายทุวนนท์บานโพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินเพิง มีบุคลากรจำนวน สิบสี่ คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน บุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัย ทั้งหมด สิบสี่ คน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งที่ชัดเจน ข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ เป็นเพศชายหนึ่งคน ดำเนินงานแก้ไขโดยทำการปฐมพยาบาล และส่งต่อไปยังโรงพยาบาล เพื่อทำการรักษา ส่วนข้อมูลสถิติในด้านอื่นๆ ไม่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วย ข้อมูลการประกันภัยในสถานศึกษา ชื่อเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงาน นางสาวกฤษณาการบุตร ครูประสานงานประกันภัย และนายพงธรศรีน้ำอ้อม ครูเจ้าของโครงการ ส่วนที่สอง การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัยรุ่นที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหินเพิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ได้ดำเนินการโรงเรียนสถานศึกษาปลอดภัยทั้งสามด้านคือ ด้านที่หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ ด้านที่สอง ด้านสุขอนามัย และด้านที่สาม ด้านสังคม โดยมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จัดทำนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษร และประกาศนโยบายที่เห็นได้ชัดเจน มีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน และมีการลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง มีการจัดทำแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ที่ระบุความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีงบประมาณในโครงการ ตัวชี้วัดที่สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีการบันทึกการประชุม มีคำสั่งนโยบายด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการอบรมให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาล จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับน้อย และมีการอบรมเรื่องอัคคีภัยในสถานศึกษา จากเทศบาลตำบลวังไทร ตัวชี้วัดที่สี่ มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินเพิง ได้ดำเนินการดังนี้ มีโครงการจัดภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน โครงการวัยใสใส่ใจแยกขยะ และโครงการห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ตัวชี้วัดที่ห้า มีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ โรงเรียนบ้านหินเพิง ได้สรุปผลการสำรวจความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้ผลดังนี้ สรุปแบบสำรวจความปลอดภัย ระดับ ห้า ดีเยี่ยม เท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ระดับ สี่ ดี เท่ากับ แปดจุดสองหนึ่ง ระดับ สาม ปานกลาง เท่ากับ ศูนย์ ระดับ สอง น้อย เท่ากับ ศูนย์ ระดับ หนึ่ง น้อยที่สุด เท่ากับ ศูนย์ และมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ หก มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินเพิง ได้ดำเนินการดังนี้ มีคำสั่งผู้ดำเนินงานด้านไฟฟ้า มีมาตรการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า มีการติดตั้งสายดิน และมีสวิตช์ตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด มีระบบป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา มีมาตรการป้องกันอัคคีภัย และมีถังดับเพลิงทุกจุดในโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ แปด โรงเรียนต้องมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย มีการอบรมโดยใช้ถังดับเพลิง และมีการซ้อมหนีไฟ ตัวชี้วัดที่ เก้า มีการอบรมการดับเพลิงชั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีคำสั่งอบรมการดับเพลิง มีรายงานฝึกอบรมการหนีไฟ และการฝึกอบรมการดับเพลิง ตัวชี้วัดที่ สิบ การฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา มีสนามเด็กเล่นแข็งแรง ไม่ชำรุด มี safety zone และมีแผนป้องกันอันตราย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัย มีประกาศชุมชนแห่งความปลอดภัย มีคู่มือความปลอดภัย และมีวิทยากรให้ความรู้เรื่องความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ โรงเรียนบ้านหินเพิง ได้ดำเนินการดังนี้ มีมาตรการความปลอดภัยในการจราจร มีทะเบียนควบคุมพาหนะ ป้ายแนะนำการจราจรต่างๆ กิจกรรมการจราจร ขี่จักรยานเป็นแถว ขี่รถจักรยานยนต์ใส่หมวกนิรภัยเสมอ และมีเกียรติบัตรการจราจร ด้านที่สอง ด้านสุขอนามัย ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีคำสั่งการอบรมการปฐมพยาบาล มีการรายงานการอบรม และมีเกียรติบัตรการปฐมพยาบาล ตัวชี้วัดที่สอง มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษา และมีคำสั่งผู้รับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่สาม มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่สี่ มีห้องส้วม และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิง ตัวชี้วัดที่ห้า การจัดน้ำดื่มที่สะอาด อ่างล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอ ตัวชี้วัดที่หก มีการจัดที่รับประทานอาหาร และที่พักที่เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านหินเพิง ได้ดำเนินการดังนี้ มีโรงอาหารสะอาด ปลอดโปร่ง เพียงพอ มีที่ล้างจานถูกสุขลักษณะและเพียงพอ ที่คว่ำจานฆ่าเชื้อโรคด้วยแสงแดด และรายงานอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์เป็นประจำ ตัวชี้วัดที่เจ็ด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับนักเรียน และบุคลากร มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย ตัวชี้วัดที่แปด มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย มีป้ายให้ความรู้และกิจกรรมใช้สารเคมีปลอดภัย ตัวชี้วัดที่เก้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ตัวชี้วัดที่สิบ มีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียน เป็นลายลักษณ์อักษรและชัดเจน สอง จัดทำป้ายแสดงมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียนที่เห็นได้ชัดเจน สาม สร้างความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับชุมชนในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า สี่ ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง และมีส่วนร่วมความร่วมมือจากประชาชน เช่น การสำรวจฉีดวัคซีนให้กับสุนัข ตัวชี้วัดที่สิบเอ็ด โรงเรียนต้องไม่มีสุนัขในบริเวณโรงเรียน โรงเรียนบ้านหินเพิง ได้ดำเนินการดังนี้ มีป้ายประชาสัมพันธ์โรคพิษสุนัขบ้า มีแบนเนอร์ประชาสัมพันธ์ มีมาตรการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า และภายในบริเวณโรงเรียนไม่มีสุนัข ด้านที่สาม ด้านสังคม ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีโครงการสายสัมพันธ์ชุมชน มีการประชุมและมีกิจกรรมร่วมกับชุมชน และขอความอนุเคราะห์จากชุมชน ฉีดยาฆ่าเชื้อโคโรนา ตัวชี้วัดที่สอง มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า ตัวชี้วัดที่สาม นักเรียนจัดตั้งชมรม และมีคณะกรรมการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินเพิง ได้ดำเนินการดังนี้ รายงานผลการจัดกิจกรรม To be number one คำสั่งคณะกรรมการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีกิจกรรม To be number one ตัวชี้วัดที่สี่ การเฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กของนักเรียนได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ห้า การเฝ้าระวังและมีมาตรการในการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีมาตรการการควบคุมดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน คำสั่งคณะกรรมการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน แผนการจัดการเรียนรู้ และใบกิจกรรมเรื่องเพศศึกษา ป้ายประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน ส่งเสริมระเบียบวินัยคุณธรรมจริยธรรม ตัวชี้วัดที่หก เฝ้าระวังและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง จิตอาสาสมัครในการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีคำสั่งคณะกรรมการเครือข่ายป้องกันยาเสพติด มีเกียรติบัตรป้องกันยาเสพติด มีมาตรการป้องกันยาเสพติด และแผนการจัดการเรียนรู้ป้องกันยาเสพติด ตัวชี้วัดที่เจ็ด การเฝ้าระวังป้องกันภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ โรงเรียนบ้านหินเพิงได้ดำเนินการดังนี้ มีคำสั่งคณะกรรมการ มีมาตรการป้องกัน มีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ และให้ความรู้ผู้ปกครองด้านอาชญากรรมไซเบอร์ ในการส่งเสริมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ของโรงเรียนบ้านหินเพิง จนประสบผลเป็นที่น่าพอใจ นั้นมาจากกระบวนการทำงานในรูปแบบ Compass to Star เข็มทิศสู่ดวงดาวสู่สถานศึกษาปลอดภัย บนวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป้าหมายเพื่อให้เกิดศักยภาพสูงสุดสู่นักเรียน ครู ผู้บริหาร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง